อ๋อทุนกำไรอยู่ใน2,000นี่เหรอวันนี้เหรอถ้าขายหมดอะนะ
รถเหมาอะไร โอ้พี่บิณฑ์ ให้ 3,000 นะครับ แกมีน้ำใจด้วยนะพี่บิณฑ์มาซื้อของพวกเรามาซื้อก่อนพี่บิณฑ์นะผมมาซื้อปั๊บยายบอกยายขอ มีน้ำโค้กใช่ไหมยายมีน้ำแข็งมีเนี่ยแกมีกระติก แกมีกระติกอยู่นะครับแล้วแกก็ บอกมีน้ำแข็งผมก็ให้แกใส่ เอาโค้กใส่น้ำแข็งให้ถุงหนึ่ง ให้แบงค์20ไปส่งให้แกแกบอกว่าเอาไปเถอะ เอาบอกไม่เอายายเอาเลยพอแกรับแบงค์20ไปแกก็หยิบเหรียญ มาทอนให้ผม มาทอนให้ผม ของร้อนของเอามาใหม่ๆเลยพอเสร็จแล้วน้องผมมาหยิบขนมข้างหลังถามเท่าไหร่ยาย แกมองหน้าเห็นเป็นเจ้าหน้าที่ร่วมกันอยู่แกบอกเอาไปเถอะ ยายแกมีน้ำใจมากเลยนะโอ้โหน่ารักมากๆเลยอ่ะ นี่พี่บิณฑ์ก็เลยบอกว่าแกล้งลองใจนะก็ลองให้บอกว่าใครหยิบอะไร อยากใครกินอะไรหยิบเอาจะช่วยอุดหนุนยาย และถามว่าขายหมดทั้งคันรถเนี่ยประมาณเท่าไหร่ยายบอก1,000 กว่าบาท 100 กว่าบาท 1,000 กว่าบาท 2,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่บิณฑ์ก็เลยประเมินแล้วก็พี่บิณฑ์ ให้ไป 3,000 บาทนะครับก็เดี๋ยวที่อาสาร่วมเราเอาของ
ไปเถอะไปเถอะ
นะก็ขอให้คุณยายแข็งแรงนะครับคุณยาย
ก็ไปไล่ลง
ดูรอยยิ้มดูยายดีใจนะวันนี้
เอาหนังไก่ได้นะ
ไม่นี่เราไม่เกี่ยวนี่เราไม่เกี่ยว เอามาเลยออกมาเลยนะ
แล้วก็ เหมือนทำเป็นเหมือนมิจฉาชีพเลยนะพวกเราพี่ท็อปหลอกคุยกับยายข้างหน้าข้างหลังหยิบกัน แต่รู้อยู่แล้วว่าดูยายหยิบให้ใหญ่เลยพอแล้วยาย
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
พอแล้วยายพอแล้ว ยายได้ไปขายยายได้ไปขายคนอื่นบ้างยายไปขายคนอื่นบ้างนะ
บ้างไม่ต้องออกมาไม่ใช่
อะไรก็เผื่อไปขายคนอื่นบ้างไงนะ แต่ที่บ้านยายเดี๋ยวมีคนอยู่ใช่ไหมครับ ที่บ้านยายเดี๋ยวมีคนอยู่ใช่ไหม
ลูกชาย
โอเคเดี๋ยวพี่บิณฑ์นะเดี๋ยวพี่บิณฑ์จะเอาของเข้าไปแจกให้นะครับนะยายค้ำดีๆดูแลตัวเองดีๆด้วย
เอาตังค์ไปก่อนไง
เดี๋ยวปลาเนี่ยไปกินพรุ่งนี้วันนี้วันพระกินไม่ได้ต้องกินพรุ่งนี้
เอาปลาให้พี่บิณฑ์ถุงหนึ่ง
ก็เราจะแยกกันเราก็ค่อยเอาของไง
ป้าอย่าลืมทวงหนูเนอะ
โอ้ยหนาอย่างนี้ไม่ลืม จ่ายตังค์แล้วลืมได้ไง
ป้าไปเลี้ยง
ได้หนูเนี่ยใจของประชาชนทั่วไป
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย
170
นี่ลูกกินอะไรป้า ยายป้าจ๋า500ป้านะ
นี่ลูกพี่จ่ายตังค์นี่ก็หยิบไม่เลิกเหมือนกันนะแหม
ไปกินเราไปเลยยายบอก กินอะไรไปเลย
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ